สวัสดีค่ะ Welcome to Aom in Spain นะคะ ค่ะ วันนี้คนท้องนะคะจะพามาชมเห็ดต่างๆนะคะ มีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะพาเข้าป่าชมเห็ดกันนะคะ มาชมเห็ดกับคนท้องนะคะ วัยหกเดือนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ไปค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมธรรมชาติอันสดชื่นและสวยงามนะคะ เราอยู่กันที่ อาเตโยเดมอนเตโคนะคะ อุทยานแห่งชาตินี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ แนะนำนะคะว่าต้นไม้นี้ชื่ออะไรนะคะ ธรรมชาติของอุทยานนี้ดูแลรักษาอย่างไรนะคะ แล้วก็เห็ดแต่ละชนิดตามข้างทางนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าเห็ดชนิดนี้กินได้หรือว่ากินไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแบบ อ้อไม่แน่ใจนะคะ ใบผักกูดต้นกูดบ้านเราหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ ต้นไม้นี้นะคะจะมีอายุ สี่ร้อย ปีเลยนะคะ เป็นต้นไม้เก่าแก่มากค่ะ ถ้าช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ อีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ทุ่งหญ้า ทุ่งต้นไม้แถวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะนะคะ กรุ๊ปของเราก็จะมี สิบ คนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนนะคะ ก็จะบรรยายตามที่ต่างๆนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นเห็ดค่ะ วันนี้เจอเห็ดหลายชนิดมากเลยค่ะ เราไปกันต่อนะคะ ไปเดินชมธรรมชาติกันต่อค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะที่นี่ แต่เข้าไปในอุทยานนะคะ เขาจะให้ใส่แมสค่ะ เพราะว่าเขาจะให้เข้าทีละสิบคนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคน ทุกคนก็จะต้องใส่แมสทุกคนค่ะ แต่การเดินอุทยานครั้งนี้นะคะ เราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะเห็ด เห็ดก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะ แต่เราจะเก็บไม่ได้นะคะ เห็ดพวกนี้เพราะว่าอุทยานห้ามเก็บค่ะ เขาจะมีแบบเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวชมค่ะ อุทยานแห่งนี้นะคะ จองเข้าชมนะคะ ยากมากค่ะ แต่ว่าฟรีนะคะ เราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ หูยดูค่ะเห็ดดอกใหญ่มากค่ะ เพราะว่าไม่มีคนเก็บค่ะ เขาก็จะเอาไว้ให้คนชมนะคะ ดูค่ะ เห็ดดอกนี้ ใหญ่มากค่ะ ไปค่ะ เราไปเดินกันต่อค่ะ ชมธรรมชาติอันสดชื่นสวยงามกันต่อค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตามเส้นทางของเรานะคะ พื้นก็จะเรียบนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะถ่ายเป็นวงกลมให้ชมกันนะคะ ตอนนี้ต้นไม้ตามข้างล่างตามพื้นข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวอีกสักเดือนนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะเข้าพามาชมกันอีกรอบนะคะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของใบไม้เปลี่ยนสีของที่นี่นะคะ ว่าจะสวยงดงามขนาดไหนค่ะนี่ค่ะพุงเล็กๆของเรา ไปค่ะ ไปเดินชมกันต่อนะคะ บรรยากาศตามข้างทางนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ แม่น้ำค่ะ มันก็จะเย็นสดชื่นเลยค่ะ เดินไปชมธรรมชาติชมชมเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ดอกเห็ด หลากหลายชนิดมากค่ะ และนี่ก็จะเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งค่ะ นี่ด้วยนะคะ เห็ดมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดมากเลยค่ะนะที่นี่ แล้วก็อยู่จะอยู่แบบติดติดกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ สีนี้สวยนะคะ พันธุ์นี้นะคะก็จะอยู่ติดกันเลยค่ะ สวยงามค่ะ เสียดายเก็บกินไม่ได้นะคะที่นี่ เขามีไว้ให้ชมอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ เห็ดก็จะมีดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ บรรยากาศก็จะสดชื่นร่มรื่นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบตะไคร้หรือว่าสาหร่ายเนี่ยค่ะ ที่จะเป็นแบบทางชันๆลงมานะคะ มันก็จะเขียวสวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้เห็ดก็จะเยอะนะคะ เพราะเหมือนกับเห็ดมันจะชอบที่ชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของเส้นทางของเรานะคะ ก็จะมีสายน้ำตลอดสายค่ะ บรรยากาศน่าเดินมากค่ะ แล้วทางเดินก็จะดีมากเลยนะคะ เหมาะกับคนท้องมากเลยค่ะ ในการเดินครั้งนี้ มาดูเห็ดกันต่อค่ะ นี่ค่ะดอกใหญ่มากเลยค่ะ แต่มันเหมือนมันแห้งแล้วค่ะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เพราะเหมือนมันจะเกิดมานานแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะเห็ดดอกชนิดนี้ใหญ่มากๆมากๆเลยค่ะ อ้อมเห็นนี่แบบโอ้โหโคตรใหญ่เลย มันจะอยู่สามดอกติดกันนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดดอกนี้ด้วย เห็ดติดติดกันนี่แบบโอ้ยสะออนมากค่ะ อยากจะไปเก็บเห็ดมากเลยค่ะ ดูเห็ดชนิดนี้นะคะ เห็ดผึ้งค่ะ น่าจะเท่าฝ่ามืออ้อมเลยค่ะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆกันค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ แต่ดอกนี้อยู่กับต้นไม้ที่เขาห่วงห้ามค่ะ คืออยู่ในกรงเลยค่ะ นี่ก็จะมีอีกดอกหนึ่งนะคะ ข้างริมทางค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม้จะเปลี่ยนสีเล็กน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ จะเป็นสีส้มสีเหลืองค่ะ แต่ยังไม่เปลี่ยนเต็มที่นะคะ ดูเห็ดค่ะ เห็ดอันนี้นี่แบบอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ ติดติดกันเลยค่ะ ดอกสวยงามมากค่ะ เห็ดชนิดนี้นะคะ อ้อมเห็นนี่แบบโอ้ยสวยมาก คือมันแบบอยู่กันเป็นกลุ่มเลยค่ะ แล้วมันก็ดอกใหญ่มากๆนะคะ สวยงามสุดๆค่ะ แล้วมันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นสองฝั่ง แต่กอนี้นะคะ มันจะเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะเท่ากอที่แล้วนะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะจะอยู่ตามขอนไม้ค่ะ ยาวเลยค่ะ ขอนไม้ยาวเท่าไหร่นะคะ มันก็จะขึ้นไปตามขอนไม้ค่ะ คือเยอะค่ะ เยอะมากเลยค่ะ จะอยู่เรียงกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะสีเหลืองสวยเลยค่ะ กำลังดอกเล็กๆนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตอนเจ้าหน้าที่เขาอธิบายนะคะ อ้อมก็จำชื่อเห็ดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าชื่อเห็ดมันเยอะมากค่ะ อ้อมจำไม่หมดนะคะ อ้อมก็เลยได้แต่ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ บอกชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ก็ดอกสวยใหญ่เลยนะคะ ดอกนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่คู่กันสวยงามมากค่ะ นี่ก็จะเป็นตลอดเส้นทางของเรานะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ ธรรมชาติสดชื่นมากไหมคะ อ้อมแบบรับอากาศบริสุทธิ์เต็มๆเลยค่ะวันนี้ สดชื่นมากค่ะ เดินตามแม่น้ำริมธารนะคะ ทางเดินก็จะแบบน่าเดินมากค่ะ นี่ค่ะเม็ดอันนี้นะคะ เราสามารถกินได้นะคะ แต่เราก็จะถ่ายค่ะ <laughs> มันเหมือนกับเป็นยาถ่ายค่ะ อย่างไรก็ขอบคุณนะคะในการรับชมคลิปนี้นะคะ รักอ้อมชอบอ้อมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ้อมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ